สวัสดีค่ะชาวราศีมีนทุกท่าน ในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทายดวงในเดือนสิงหาคมกันนะคะ ราศีมีนธาตุน้ำสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปปลาคู่นะคะว่ายทวนน้ำกันนะคะ โอเคเราก็มาดูไพ่ทาโร่กันนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ได้ไพ่ดีนะคะไพ่ Judgment 2 ใบนะคะไพ่ Judgment ก็คือคล้ายๆกับว่ากรรมดีจะมาส่งเสริมทำให้เราทำอะไรที่จะมีอุปสรรคปัญหาก็คลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะแล้วก็มีคนมาคอยช่วยเหลือมีคนมาส่งเสริมนะคะได้มีโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะบางคนก็ อาจจะสำเร็จธุรกิจที่แบบว่าการติดต่ออะไรพวกนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับไพ่ตัวตนนะคะมี2ใบนะคะก็จะได้เป็นไพ่สี่ดาบนะคะสี่ดาบก็คือการหยุดพัก คล้ายๆกับว่าบางคนก็ รู้สึกเหนื่อยล้าต้องการ หยุดพักสักระยะหนึ่งนะคะไม่ได้ว่าหยุดพักไปเลยนะคะประมาณว่าแบบ ปล่อยวางสักแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับสี่ดาบนี้นะคะเป็นรูปคนนอนนะคะอีกใบนี้จะเป็นไพ่ Tower นะคะไพ่ Tower ก็คือจับได้ของตัวท่านเองก็จะเป็นคนค่อนข้างจะใจร้อนหัวร้อนนะคะ รออะไรไม่ค่อยไหวนะคะและ Tower ตัวนี้มันเป็นรูปหอคอยนะคะอาจจะหมายถึงเกี่ยวกับการ ย้าย ที่ทำงานย้ายบ้าน renovate บ้านหรือว่าจัดฮวงจุ้ยนะคะแล้วก็รวมถึง มันจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะบางทีก็หมายถึงการจบการศึกษาด้วยนะคะ เดือนนี้อาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่นะคะมีไพ่ เกี่ยวกับการศึกษา2ใบนะคะก็เป็นไพ่ Hierophant นะคะ Hierophant กลับหัวนะคะจริงๆ Hierophant ก็หมายถึงคนที่ไม่ค่อยชอบไม่ชอบเอาเปรียบใครอะไรพวกนี้นะคะแต่การเป็นไพ่กลับหัวก็จะทำให้แบบว่า มีเทคนิค มีการซิกแซกพอสมควรนะคะแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับทางด้านการเรียนการศึกษาอะไรพวกนี้นะคะ นอกจากนั้น Hierophant ในนั้นอีกสำรับหนึ่งก็จะหมายเกี่ยวถึงกับพวกธรรมชาติด้วยนะ เป็นคนที่แบบว่า ใครเห็นก็ค่อนข้างจะ welcome นะประมาณว่าได้รับความเชื่อถืออะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใจดีนะ เดือนนี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะเปรียบเกี่ยวกับ การนั่งสมาธินะคะการสะสมแต้มบุญนะคะการทำอะไรที่แบบเป็นเกี่ยวกับพัฒนาจิตใจของตัวเองเนี่ยบางทีก็ศึกษาอบรมเรียนรู้อะไรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะตัว Hierophant ตัวนี้นะอยู่ในเรื่องของกัมมะนะก็มีอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นไพ่เดธนะเดธก็เป็นเทพเจ้าสงครามนะ เทพเจ้าสงครามเป็นอัศวินโครงกระดูกนะเดินขี่ม้าขาวเข้ามาก็หมายถึงคนที่แบบว่า รบประสบ ชัยชนะถือธงแห่งชัยชนะเข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบคล้ายเป็นโครงกระดูกอะไรพวกนี้ก็เป็นการจบสิ้นอะไร ไประดับหนึ่งอ่ะหมายถึงว่าจบสิ้นงานหนึ่งหรือว่าจบการศึกษาแล้วก็จะก้าวไปสู่อะไรใหม่ๆรวมถึงชีวิตใหม่ๆนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะบางทีก็มันมีถึง2ใบนะอีกใบจะเป็นนกฟีนิกซ์นะเป็นรูปนกฟีนิกซ์ก็หมายถึงการ rebirth การเกิดใหม่ การเริ่มชีวิตอะไรใหม่ๆบางทีก็ถ้าเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านความรักก็อาจจะหมายถึง การแยกย้ายต่างคนต่างไปนะคะหรือบางทีก็อาจจะต้องแยกกันอยู่หรือว่า การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันอยู่ในตำแหน่งของมรณะนะก็ ทางด้านสุขภาพด้วยนะนอกจากหมายถึงทางด้าน เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเขาก็ยังหมายถึงทางด้านสุขภาพให้ดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะบางทีก็หมายถึงพวกโรงพยาบาลนะคะ ตัวเดนี่เขาก็ยังหมายถึงงานขาวดำด้วยนะ5คทานะคะก็คือแค่ว่า ยังอยู่ในขั้นของการแบบว่าระดมความคิดอ่ะยังไม่จบ ยังไม่ลงตัวว่าจะเอาแบบไหนกันแน่นะคือบางที ระดมความคิดอาจจะเป็นของถ้าคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจก็อาจจะแบบระดมความคิดของตัวเองก็ได้ว่าคิดจะทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ใกล้ๆจะสำเร็จนะมันเป็นไพ่กลับหัว มีไพ่ The Star นะ The Star เป็นไพ่ที่คล้ายๆกับ เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามความโชคดีนะคะแต่ก็ไม่เด่นดังเท่าไหร่ไม่ค่อยโดดเด่นขึ้นมาเท่าไหร่แต่ว่าเป็นลักษณะว่าการ renovate หรือว่าการทำสิ่งที่สวย ทำเรื่องสวยๆงามๆของตัวเองการซื้อของฟุ่มเฟือยบางทีก็ทางด้านจิตใจก็เหมือนถึงการปล่อยวาง จากปัญหาจากความรักหรือว่าสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ มีไพ่ Strength เข้ามาด้วยนะไพ่ Strength กับ Tower เนี่ย ก็ระวังเกี่ยวกับความเหนื่อยล้าทางด้านจิตใจความโมโหนะคะ The Moon นะคะความวิตกกังวลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ มีไพ่เดินทางเยอะพอสมควรนะคะมีการโยกย้ายมี Temperance Life Balance นะคะ อันนี้ก็หมายถึงการจัดสมดุลชีวิตนะ Life Balance ไงให้มันลงตัวให้มันมีความสุขให้มันแบบ มีเงินมีทองนะคะรวมถึงธุรกิจด้วยนะ Life Balance ของเราก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเข้ามาปนด้วยนะคะแต่ก็จะมีคนช่วยเหลือนะมี Magician นะคะมี Hermit ไพ่แห่งปัญญา อันนี้เดือนนี้สำหรับเดือนนี้มีไพ่เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นพลังจักรวาลหรือพลังที่มองไม่เห็นเยอะพอสมควรนะ ก็เหมือนกับจะมีอะไรที่ว่าสิ่งที่ว่า ก็จริงๆก็ต้องเป็นความดีของเรานะแล้วก็พลังงานดีๆที่มันจะคอยมาช่วยเหลือเราด้วยนะบางทีนะอันนี้เป็นคล้ายๆ judgment ที่ว่ามีคนมาป่าวประกาศถึงความดีนะเราก็ต้องสื่อให้เขารู้นะว่าเราต้องการความช่วยเหลือหรืออะไรพวกนี้นะคะ Universe นะคะอยู่ในตำแหน่งของคู่ค้าคู่สัญญานะคะ คู่ค้าคู่สัญญาลูกหนี้เจ้าหนี้พวกหุ้นส่วนน่ะรวมถึงความรักด้วยนะก็จะได้เจอสิ่งที่ดีๆนะคะเป็นไปตามที่เราแบบต้องการนะ ตำแหน่งโชคลาภได้ไพ่ Chariot นะคะ Chariot ก็เป็นนักรบนะเดินทางนานเขาก็จะไม่เด่นดังทางด้านแบบโชคลาภแบบมากระทันหันนะสำหรับตัวไพ่นะคะแต่ทางด้านการแข่งขัน การประมูลอะไรนี้ได้ผลดีแล้วก็โชคทางด้านการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทางมันจะเป็นโชคทางด้านนี้นะคะ แล้วก็โชคทางด้านเกี่ยวกับคนที่มีตำแหน่งอ่ะพวกทหารตำรวจอะไรพวกนี้ก็จะให้ผลดีนะคะ มันอยู่ในโชคลาภอะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเงินทองที่รออะไรก็จะนานหน่อยส่วนใหญ่มันจะโชคดีทางด้านโอกาสนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็น step ที่จะให้เรา ได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปสะสมแต้มบุญไป ทำบุญสุนทานเนี่ยนะมีไพ่8ถ้วยเข้ามานะคะการปลีกวิเวกนะ โอเค อันนี้ก็ระวังแค่อารมณ์เท่านั้นนะคะนอกนั้นก็จะดีๆ จะเป็นไพ่ที่ดีแล้วก็พวกพลังงานต่างๆนะคะพลังงานจักรวาลหรือว่าสิ่งที่ดีๆกรรมดีที่จะมาส่งเสริมกับเราเนี่ยนะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้ไป นั่งสมาธินะคะ เราอุทิศบุญให้กับ เทวดาประจำตัวของเรานะไพ่ Universe เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ เราเนี่ยโชคดีมากขึ้นนะเนาะ แล้วก็อันนี้ไพ่ มันเป็นไพ่ทาโร่นะก็เป็นไพ่ที่ดีๆพอสมควรนะเรามาเปิดไพ่ Oracle สักใบดีกว่านะ ไพ่ Oracle นี่เป็นไพ่เกี่ยวกับพวกจิตวิญญาณอะไรพวกนี้สิ่งที่มองไม่เห็นนะ ก็จับได้ไพ่เบอร์15นะ15ก็เป็นกำลังของดาวจันทร์นะ1ดวงอาทิตย์5ก็ดาวพฤหัสได้ไพ่ดีทั้งคู่นะก็จะเป็นที่ มีชื่อเสียงนะคะเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาอะไรพวกนี้นะคะแต่ไม่ keyword ของเขานะคะก็คือ message in the bottle นะคะก็มีแบบ มีอะไรนะมีจดหมายนะมีจดหมายอยู่ในขวดอะไรพวกนี้มีข่าวสารดีๆนะคะ ความหมายของเขาที่เขาเขียนก็คือประมาณว่าแบบว่าตอนนี้มันมีสิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณนะ คุณคิดอะไรหรือเชื่ออะไรที่ดีๆนะก็คุณก็จะเป็นตามนั้นนั่นแหละ คล้ายๆมีสปิริตอ่ะเหมือนกับมีวิญญาณหรือมีสิ่งที่มองไม่เห็นนะคอยที่จะช่วยเหลือคุณอยู่นะ คุณก็ออกปากมาสินะว่า ถ้าเกิดว่าคุณพอใจกับตรงนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมีความรู้สึกว่าฉัน อยากจะได้สิ่งที่มันมากขึ้นน่ะมันกับอีกก้าวเดียวฉันก็จะไปถึงจุดที่ฉันต้องการคุณก็ขอพรได้เลยนะคะขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเสมอนะคะ แล้วก็ทำจิตให้แน่วแน่การทำจิตให้แน่วแน่ก็คือการนั่งสมาธินั่นเองนะคะ อาจจะนั่งแนวไหนก็ได้ตามความเชื่อของเรานะคะอันนี้ เดือนนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็ตามนี้นะคะไพ่ Oracle เขาก็บอกมาเหมือนกับไพ่ทาโร่นั่นแหละ ถ้าคุณขออะไรคุณก็จะได้ มีคนมาช่วยเนาะ โดยต้องติดต่อกับพลังงานข้างบนด้วยเนาะคุณต้องเชื่อก่อนคุณถึงจะติดต่อไปได้นะ มันถึงจะจูนกันติด สิ่งที่ต้องการก็จะสมหวังนะคะคือต้องขอก่อนนะคุณไม่ขอไปเขาก็ไม่กล้าช่วยคุณนะคะเพราะว่าช่วงนี้ดวงคุณกำลังดีอยู่ด้วยเนาะ โอเคก็น่าจะมีตามนี้เนาะ ก็มีไพ่ดีๆเข้ามานะคะขอให้มีความสุขอยู่กับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่แบบเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วยเนาะ มีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาคอมเมนต์มาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ